อวิชชาสวามไปกอกเตออวิชชาสวะเนี่ยแต่พอเป็นลาหันตาเสียวกอกไปยาวล่างออกเป็นมั่วยาวจะว่าสัญญาจินมีสิบปาเนี่ยเขาหลุดแทบตัดออกเจอเขาเนี่ย ปอเพศปรมีกว่าแก่งกำกันเนี่ยแต่ลูกค้าเจอเจ้าจ้ำจะว่ากับเขามีปรมีเขา เออปรมีเต็มนี่ป่านในมันไกลหนาลาเกาหลูเกาต้านเฮ็ดกว่าจะในติ๊กติ๊กสุดต้องเอาคนดีผีแม่ติ๊กติ๊กจะไหนนี่จะได้ใจอยู่ข้าวตั้งสัมสลามันยาวเหมือนสินตั้งเนี่ยตั้งลัดซื้อก็มีตั้งกุ้งก็มีเพราะหมอลัดซื้อเนี่ยก็ตาลาเนี่ยเก็บเก็บหนึ่งก็มีสามข้อก็เพราะลัดซื้อเก็บเก็บเนี่ยแต่แปดหมื่นสี่เองเนี่ยมีข้อเดียวว่าสติธรรมโมเอกธรรมโมมีสติข้อเดียวได้ก็ อานาปานานุสติพุทธะและมาลดมานั่นพระเป็นเจ้าปล่อยวางอานาปานานุสติตัวเมียไหนเนี่ยก็ปอที่ปักยาตลาสามสิบเจ็ดปาเต็มทนกว่าดีๆงามๆเนี่ยก็เฮาก็เลยเป็นเจ้ามักเจ้าผัวยาวยาวก็แก้งกำวิปัสสนาญาณตั้งเสียงกว่าติ๊กติ๊กอยากด้วยติ๊กติ๊กนี่ก็สัญญาจิตมันติกอกกว่าเนี่ยพอเฮาเลยถึงตีเออซอตปานี้ในห้องไรไม่เจอแนงเจอสังเมืองอเปสีปุ่งในมองอะไรเฮาเนี่ยไรกว่ายาวลอดซอดซอดยาวในเป็นความสั่งคำสอนพระเป็นเจ้าเฮาจังว่าเอหิปัสสิโกมาด้วยเลตลาก็ฮอไว้เนี่ยแต่พอพอแก้งพอกำเตละหันปัจจตังหูหังก้อยอปนายิโกเคยได้น้อมเจอยอนิสอมนาสิกาลานี่เป็นลองตังมันมีสัทธายอยอนิสอมนาสิกาละเฮาน้อมเอาตลาเนี่ยมาสั่งมาสั่งในหมู่เจ้าเฮาตัวอ๋อมันหมันกันได้อนิจจาเตยพระเป็นเจ้าฮอในตุกขาเตยเนาะอนัตตา เกาหมูเบิ่งไรเป็นลูกตายกว่าอูแม่พี่น้องจะไหนก็เสียงกว่าตายกว่าในโลกากำผาอายุสัตวาเฮาตั้งเสียงอายุก็เต็มปากอาสาก็เต็มเฮงปีเฮาก็ติดตายเนาคอดินน่ะคนมีคนพันคนยอมสัตเทเป็นกุมิเมียวภาษาแต่ไรเป็นจอมเสียนตั้งมรณะจาติจาระพยาธิมรณะติติเยาปอตัวหันถึงจะไหนเจ้าเจตนาสัทธาหลูมีเออแห้งหาเปิงหาป้าหลูมีเต็มทนกูก็ อันหนึ่งเลยแห้งสัทธา ยุ่มย้ำนับถึงพระตราสังขาศาสมาปวแม่ยุ่มย้ำอาจองอาโจตลาไหนก็อันนี้เป็นปักเปิงหลวงพุทธภาษาพุทธศาสนาผมจะว่าหลูหลูต้านเสียวเขาสุดต้องเป็นคนดีผีแม่เป็นสัตถีสัตเทจะไหนจะนะว่าหลอกหลอกหลายๆจะนั่นแต่มันเข้าตั้งสันสลามันยาวพอให้การลองตั้งดีเนี่ยห้อมใครเป็นก็เป็นอ่ะห้อมใครมีเงินมีคำก็มีมาพอให้ตั้งดีเนี่ย เออเหมือนเจ้าผูกหมักไม้ไว้นั่นน่ะมันถึงออกหมักออกหมักปันเฮาดีๆงามๆอ่ะเออห้อมใครกินเนี่ยก็เหมือนถึงออกมาปันเฮาอ่ะเออก็ใครกับมองอะไรเนี่ยก็พอมีอาจองลองตั้งมันเหตุกันดีเนี่ยมองอะไรก็ที่เมื่อพอมันจะก็มันกับมองอะไรอ่ะใต้จะก็ใต้กับมองอะไรอ่ะจะวุ่นจมในฮอตลามันว่าซื่อๆจะไหนสู้อย่าไปเจ็บเจอก็พอหักสู่อินรู้สู่อย่างลาดซื่อฮอซื่อป่องหนึ่งเลยจะใต้เฮาเตป่องเจอสัตวาตั้งเสียงเดป่องเจอเฮาถึงฮอเนี่ยปัญจเนี่ย เออเขวะกะลามีภาษาเรามีเหตุการตั้งดีก็มูโกโสก็ใครเมื่อนี่ปานก็ใครเมื่อเมืองผีเนี่ยแต่เลยเมื่ออยู่เมืองผีอันนี้เป็นรองตั้งพระเป็นเจ้าฮอไว้เทศนาไว้ จะนั้นเหมือนในเลยฮอเปียวเทศนาในปัญจในแค่นตัวซิมส่งกันในหมูจังผามันเออถ่อมไว้ห้อมแทบตัดไรสัญญาจินสิบปึงสิบปานี่ก็มันก็ติดแทบกันลอยๆลัดคัดล่าง มุ่นแม่เจ้าฮอดมือเฮาย่ำไปตันตายเนี่ยเออเนาะพอวันตายฮอดมาเนี่ยแต่ห้อมตันเลยมุ่นแม่มันหมังก็นี่ก็ตายตันอกตันเจอเหมือนจึงเออลดกะตามตายเออเป็นล่มล่มเป็นตายว่ากันจะไหนพอเลยเฮ็ดกู้สู่น้ำบนไว้แต่ในแต่เหมือนจึงพระเป็นเจ้าเฮาสตังซุงต่อหมู่อยู่ที่จ้องนี่คอเอ่ออยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่จ้องเอ่อนี่ข้อท่าอารมานั้นมหานามังเนี่ยก็ถามพระเป็นเจ้ามันในได้จอดเป็นเจ้าซอตับปานเย้ามหานามังเนี่ยเป็นเจ้าสายเจ้าใครพระเป็นเจ้าห้องเขาเออมันจะว่าก็ในจอดตลาเสียเป็นเจ้าซอตับปานเสียเนี่ยก็ มันจะมาค้นใครว่นตัวว่าอ๋อเก่าใน เก่าในเลยจอดตลาเสียตาเนี่ยก็มังปอก็เลยหลงเลยลืมสติตลามังปอก็เอออำในมัดสติตลาก็ว่าซอตับปานเนี่ยมันยังกิเลสายังไปกลางยันอวิชชา อวิชชาสวะนี่ไปแทบขาดเจอเนี่ยมันก็สมาปู่จอพระเป็นเจ้ากูมือกูวันมันจังว่าอ๋อเฮ็ดจื้อข้าลาเจ้า เออขาตะแปเนี่ยแต่มีเจเจตนาสัทธานันตลาปัทมามักซอตะปะเนี่ยครับเป็นเดียวมังปอกก็อมัสติตลาเลยลงเลยลืมกว่าใน ขาตะแปต่อในมหานามังในขาตะแปในมังมอกมักมังปอกมังขาแล้วเลยไปตั้งมาวัดมาจองเนี่ยเออจอมหนังในเวงสาวัตถีนี่ก้นเนี่ยมันมีหนำหนามีกวนมีเป็นหกสิบกุกเตนี่กว่ากว่ามามาหนำหนาลามังปอกเป็นรถเขาลาท่าเขาเป็นล่อเขาจ้างเขามาเขากว่ากว่ามามาเลยกะจอมแก่จอมหิมเขาจะนั่นเออสลอมอโตเลยเป็นมาเนี่ยรถหีบตายกว่าหีบตายจะนั่นเฮือมาเหยียบตายมาจ้างเหยียบตายจะไหนเนี่ยพ่อขาได้ตายในพองยามจะนั่นเนี่ย ขาดีกว่าตั้งหลาลา เนี่ยว่าพระเป็นเจ้าดีกว่าตั้งเดียละเออกติขานั่นลาอยากกติดีกว่าตั้งหลาขาเนี่ยพระเป็นเจ้าจะว่าอ๋ออันนี้แต่ไม่อย่าไปไม่เจออย่าไปแนงเจอเพราะว่าอะไรเหตุการณ์ตั้งนี้กงมูกู้สู่เลยจอตลาซอตะปันเป็นเจ้ามากเจ้าผู้ปัทมามากเย้าเนี่ยเจ้าจับเจ้าจอยเลยลองตั้งดีกู้สู่ตาหน้าศีลาภาวนา มีเต็มทนยาวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตลาเต็มทนเนี่ยแต่พี่สมามาเหยียบตายก็มไรกะตั้งให้จ้างเหยียบตายก็มไรกะตั้งให้รถกาเออละท่าเหยียบตายความตายเนี่ยก็มไรกะตั้งจ้ามันเดเลยกะตั้งดีเออลูกฮักก็มหานามังเออว่าพระเป็นเจ้าห่อไว้เจ้าไหนน่ะเอออันนี้ก็เหมือนลูกชายสองก้อนเนี่ยเออเขาก็เลยกว่าตั้งดีนึงเพราะว่ามีเจอจับเจอแป้นเนี่ยกับไว้พระเลยเขาตายกว่านี่ก็กับเมืองเป็นเขาหันเนี่ยก็อยู่เมืองผีมันเนี่ย เอออันนี้ก็เป็นเช่นนั้นน่ะมันจังหุมหุมจมจมมาเอาปุ่มประมาแตกเหมือนเจ้งเจ้ เหมือนเจิงเฮือนั่นน่ะกะในน้ำนั่นเฮือในกะในน้ำนั้นมันต่างออมน้ำมันน้ำมันถูน้ำมันงาน้ำมันท่อปาดกว่าในกลางน้ำนั่นเพราะมันต่างกะยาวเลยสลอมหมดตัวเลยเฮือได้กะตำสมหินมาพาเลยเฮือในลมกะยาวออมน้ำมันนี่ก็แตกเลยลมกะยาวอันน้ำมันนั่นมีในออมในแต่มันจมไหลมันตีผู้ขึ้นมาเหนือน้ำเออกู้สู่อันก้นเฮามีเจอศีลเจ้าบุญเจตนาสัทธายอนิสมนาสิกาลามีตานาศีลาภาวนาเสียวเลยจอตลาลีดีงามๆในแต่มั่นจมกับตั้งใจเหมือนจึงน้ำมันที่ผู้อยู่เนื้อน้ำนั่นเยาเนี่ยพระเป็นเจ้าฮอจะในมหานามังก็เป็นอันหุมจมจมเยาอันนี้เป็นศักดิ์ศรีมัน ฉะนั้นคำขึ้นในนี่ก็เป็นปังป้อยตะลามันติลึกกว่าลอยๆเป็นปังป้อยตะลาล้วนแก่นตะลาตั้งเสียงนี่อย่าไปถ่อมแปดถ่อมไล้ถ่อมปิ้นถ่อมแปดเฮาก็กันควันเอ็นควันแห้งหักสูเฮากันมีเจอเมตตากรุณาหักแห้งเป็นอย่างไรหักเต้หักว่าเมตตาเต้เต้ว่าว่าห้อมหลูเงินหลูคำหลูแก้วหลูแสงเพอหักก็ยาวเพอจินอยู่ก็ยาวเพิ่มจินอยู่ก็ยาวเฮาไว้เจอดีๆงามๆผิงเป้งกันไผไข่ขี้เสือขี้เสือพระไข่โยเสือโยเสือไผไข่ถมอังอาขี้ขักน้ำลายเสือเหนือดินจะวุ่นจุ่มก่อมเป็นไวเฮาก่อมจมไวเฮาก่อมจมกูไก่เฮาก่อมเป็นสังเจ้าเฮากัดเฮาเย็นตายเมื่อไหร่ก็จมตายเมื่อผู้ก็จมเฮาเกี้ยงเฮากำตาลาภาวนาก็พอเฮามีตีเกอดีเลยยิบมันปันแก่นยาวเหมือนจึงน้ำมันน่ะผู้ไว้ในหมู่เจ้าเนี่ยเฮาจะมีเจ้าหักจะแป้งตีสนาฮอปันเออเลิกเอาล้วนแก่นมอนจาตลาลีตลาเจตลามันฮอในปันไตเฮาศาสนาเออว่ามันว่าไตกูมีเมียกูภาษาเฮอป้อป่องเจียงแรงเจ้านานสัญญาเจนในปัทมามักดูมีไว้หันถึงกูก็กูกวนยาวสัญญาเจนอยู่แทบตัดเส้นเจ้าเฮาที่ตัวขันธาเฮานี่ก็อย่าไปหักแห้งเปียงอย่าเนื้อหนาละอ๋อมันกัดมาเนี่ยก็ห่มผ้าปันมันเหมันไม่มาก็อาบน้ำปันมันเหมันใครกินก็กินปันมันเหมันใครภายน้อยภายลงก็ภายปันมันเหมีอามาสติตาลาจอมติ๊กติ๊กอ๋อสังกลาตาลาเป็นโลเออใจมันกว่าติ๊กติ๊กพอถึงวันมันตู่มันเน่ามันตายก็ปล่อยมันตายดีๆงามๆตายจอมศีลจอมตาลาจะไหนเฮาจังได้เลยเออเลยฮอดตีลีได้ถึงดีนี่ป่านป้อปารมีเฮาเต็มในแต่เออมันแต่เลยฮอดนี่ป่านยาวปารมีเฮาสัตกานี่เต็มทนไว้กูก็กูคนยาวมีอูกูก็ปารมีมีตาหน้าศีลาปารมีเต็มทนมันมีติยอนี่สมนาสิกาละมีเจอแทบตัดเส้นเจอฮอนั่นแก้งกำตาลาในฮอดมากยานพยานนี่ปั่นที่กัดเย็นนั่นก็ยอเออในฮอเนี่ยปันลองตั้งในก็เออคือได้ป่องเจียงแรงเจออย่างนานสัญญาเจนาน มันมีสิปาเนี่ยเขาซับแดงเนี่ยปานนี้หนึ่งป้อแทบตัดแก้งกำตาลาเนี่ยนี่วารณาตาลาเมื่อว่าเขาก็ฮอกะยาวนี่วารณาตาลานี่เอาออกเสียจุนจากเจ้าเขาเสียมียอนี่ซอมนาสิกาลายาวเนี่ยกันนั้นมาเขาจังภาวนาจีเพียนอนาปนานุสติหูหันถึงอนิจจทุกขานาตายุบนามคันธาเสียวกันนั้นมาเนี่ยเขาจังหูหันถึงอริยสัจจะสี่ปากันนั้นมาเนี่ยมันมาหอดถึงตีหยันตลาตั้งเสียงมันติเป็นกะหังก้อยมันลูกะนับลูกะขับเออหยันอันเป็นสักเป็นสักเป็นหันเจนานนำยุปริเสตหยันตัวเต้าถึงกอระกอตระผู้หยันอันตัดตัด เอ อเป็นผู้ทูตเจนจะนั่นห้อมลูกกะขับกะเจนจะเพราะกะขับนั้นมันสุกซักเจ้าเฮาตัวแทบตัดเจ้าเฮาเสียนเดียวเนี่ยก็ย่อสติตะลาเสียนเดียวตัวตัวพอมันสุดกว่าพอยุบนำสุดยิ้มเย็นกว่านี่ล้อท่ามันอยู่กลางแก่นี่ล้อท่านามารุปานี่ล้อท่อเนี่ยอยู่ใน อยู่ในกลางแก่มันกำเดียวว่านิพพานเนี่ยแต่ นิพพานนำพ่อไก่พ่อเจ้าเฮามีสถานิพพานนำพ่อไก่พ่อเจ้าเฮามีสติอันนี้เป็นคำสอนพระเป็นเจ้าเฮา จังว่าสัญญาจินสิปามีสักยะทิฏฐิหนึ่งสักยะทิฏฐิวิจิกิจสา ศีลปรมาตาอันไหนยาซ้ำมีแทงกามาลากะ ยาก็ปฏิฆะเนี่ยพอตัดแทบตัดเลยเจอสัญญาจินห้าเซนเฮาเลยเป็นเจ้าอนากามยาวยอพอแทบตัดเลยแทง แก้งกำภาวนาจอมตัวจอมตัวติ๊กติ๊กแทบตัดเสียนเจ้าเฮาเออ รูปลากะอรูปรากะมานะอุทธัจจะอวิชชาแทบตัดแห่งหาเซนนี่ก็ มันติอะไรง่ายๆก็ เจ้ามากเจ้าผัวละหันตานั่นแต่มันจะห้อมแทบตัดอะไรในห้อมจำถึงเนี่ยเจ้าวุ้นจุ่มก็ยังเป็นเออผู้ทูตเจนก็เอาลาทอเจ้าเนี่ยก็แก้งกำในหันเส้นตั้งมันสายง่ายก็กว่าก็